เอ็มธนวัฒน์ควงคู่ดาวมยุรี ในมิวสิกวิดีโอสุดอลังการ เติมใจให้กัน ใครเห็นก็ต้องร้องว้าว เมื่อเอ็มธนวัฒน์ควงคู่กับดาวมยุรี เปลี่ยนลุคใหม่ สวมบทเจ้าชายรูปหล่อและเจ้าหญิงแสนสวย ร้องเพลงร่วมกันในมิวสิกวิดีโอสุดเวอร์วังอลังการ เติมใจให้กัน เพลงที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับความรักของคู่รักที่ต้องห่างไกลกันแต่ว่ายังคิดถึงและห่วงใยกันเสมอ ซึ่งนอกจากบทเพลงจะไพเราะหวานซึ้งแล้ว งานโปรดักชั่นก็ยังจัดเต็มยิ่งกว่าครั้งไหนๆ ทั้งองค์ประกอบฉาก เสื้อผ้า หน้าผม อลังการเวอร์วังจริงๆ งานเบื้องหลังยังจัดเต็มสักขนาดเนี้ย แล้วงานเบื้องหน้าล่ะ จะอลังการขนาดไหน ติดตามชมมิวสิกวิดีโอเพลงเติมใจให้กัน ได้ที่ช่องไทยๆได้เลยค่ะ ครั้งแรกของวงการเพลงไทย ดุริยางค์ทหารบก จับมือกีตาร์คิง แหลมมอริสัน บรรเลงเพลงพระราชนิพนธ์ อาทิตย์อับแสง ครั้งแรกของวงการเพลงไทย เจ้ากรมดุริยางค์ทหารบก พลตรีกฤษดาสาริกา เปิดห้องซ้อมดนตรีต้อนรับมือกีตาร์ระดับตำนาน แหลมมอริสัน ซ้อมบทเพลงพระราชนิพนธ์ อาทิตย์ดับแสง ร่วมกับนักดนตรีวงบิ๊กแบนด์มากกว่า สามสิบ ชีวิตสำหรับการบันทึกเทปในชุมทางเพลงพระราชนิพนธ์ รายการประกวดขับร้องเพลงพระราชนิพนธ์ ชิงถ้วยพระราชทาน จากสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช เรียกได้ว่าเป็นการจับมือร่วมงานกันครั้งใหญ่ของคนทำดนตรีที่หาตัวจับได้ยากอีกงานหนึ่งเลยทีเดียว ซุปเปอร์วาเลนไทน์ยืนยันวงยังไม่แตก แววแววมาว่าช่วงนี้สามสาวลูกทุ่งสุดแซ่บโบเจนนุ่น วงซุปเปอร์วาเลนไทน์แยกย้ายกันฉายเดี่ยวเดินสายรับงานคนเดียวหลายเวที พอถามว่าสามสาววงแตกหรือเปล่า ก็ได้รับคำตอบมาว่า วงยังไม่แตกจ้า แค่ทุกคนก็มีซิงเกิลเป็นของตัวเอง เพื่อเป็นอีกหนึ่งทางเลือกของเจ้าภาพเท่านั้น ย้ำว่าความสัมพันธ์เนี่ยก็ยังเหนียวแน่นดี และงานเต็มวงก็ยังรับอยู่ อ้าวใครที่อยากเห็นสามสาวซุปเปอร์วาเลนไทน์เต็มวง ก็ติดต่อไปได้เลยจ้า แต่ต้องรีบกันหน่อยนะคะ เพราะว่าสาวๆวงเนี้ยเขาคิวแน่นกันจริง บีกมลาสถ่ายทอดบทเพลงพิเศษ เก้า อดีตนายกชวนหลีกภัย รวมเป่าแซกโซโฟน หลังจากฝากลีลาและเสียงร้องไว้ในรายการฝนฟ้าอากาศ ผู้ประกาศข่าวคนสวยมากความสามารถ บีกมลาสน์ ที่หันมาเป็นศิลปินจับไมค์ร้องเพลงในสังกัดชัวร์เอนเตอร์เทนเมนต์และมีผลงานเพลง ดับไฟใต้ให้ฟังกันไปไม่นาน ล่าสุดเธอก็ได้เป็นตัวแทน ร่วมถ่ายทอดบทเพลงพิเศษ เก้า เพื่อน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ซึ่งประพันธ์ทำนองและเรียบเรียงโดยอาจารย์ประยงชื่นเย็น ศิลปินแห่งชาติ สาขาศิลปะการแสดงประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง และได้รับเกียรติจากอดีตนายกรัฐมนตรีชวนหลีกภัย มาเป่าแซกโซโฟนกิติมศักดิ์ให้ และได้ถ่ายมิวสิกวิดีโอร่วมกัน ซึ่งตอนนี้สามารถหาชมได้แล้วทาง YouTube ค่ะ